พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ทรงโปรดประทานแจกันดอกบัวแด่รองเจ้าคณะอำเภอสรรคบุรี เจ้าอาวาสวัดทรงเสวย เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลครบ 32 ปี ที่อาคารหอประชุมวัดทรงเสวย ตำบลพันท้าย อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท นางสาวชมัยพรอำไพจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดชัยนาทเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์รับมอบแจกันดอกบัวประธาน จากผู้แทนพระองค์ในพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ถวายแด่พระครูปลัดสุวัฒนพรหมวิหารคุณ รองเจ้าคณะอำเภอสรรคบุรี เจ้าอาวาสวัดทรงเสวย ที่อาคารหอประชุมวัดทรงเสวย ตำบลพันท้าย อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาท เนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล 32 ปี โดยพระสงฆ์วัดทรงเสวยร่วมเจริญพระพุทธมนต์พร้อมประพรมน้ำมนต์แก่ผู้ร่วมพิธี จากนั้นถวายภัตตาหารเพลแด่พระสงฆ์พร้อมทั้งถวายสังฆทาน นอกจากนี้พระครูปลัดสุวัฒนพรหมวิหารคุณ ได้มอบตราตั้งแก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.วรารักษ์เมธาสิริวัฒนาวรากร ให้ปฏิบัติหน้าที่เป็นประธานกองทุนการศึกษาเด็กยากจน วัดทรงเสวย เพื่ออุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชพร้อมมอบเงินสนับสนุนให้แก่หน่วยงานราชการทหารในพื้นที่ พร้อมกันนี้ได้เป็นประธานทอดผ้าป่าทุนการศึกษาเด็กยากจนวัดทรงเสวยด้วย
ท่านได้จัดงานนี้ขึ้นมาวัตถุประสงค์คือ 1 เพื่อแจกทุนให้กับเด็กยากจนนะครับ 2 นะครับ ก็ถือว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของท่าน ซึ่งทางศัพท์เราเรียกว่าวันเจริญอายุวัฒนมงคลครบรอบ 32 ปีของท่านเจ้าอาวาสวัดทรงเสวยนะครับ แล้วก็เนื่องในวาระที่เป็นมงคลก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ช่วยดลบันดาลให้ท่านเจ้าอาวาสนะครับ มีอายุวัฒนะยืนยาวสุขภาพร่างกายแข็งแรง เพื่ออยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทร
วันนี้รู้สึกปลื้มปิติมากๆนะคะ ที่ได้รับเกียรติจากอาจารย์เนี่ยค่ะมาให้ร่วมงานบุญนะคะ แจกทุนการศึกษาเด็กยากจนแล้วก็เป็นงานมงคลนะคะ งานเจริญอายุวัฒนะมงคลของท่านพระครูนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะปุ๋ยก็มาแสดงความยินดีนะคะกับอาจารย์หมอเมธาวรารักษ์ค่ะ ซึ่งได้รับมอบนะคะเป็นประธานกองทุนเด็กยากจนในพระบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอุรุพงษ์รัชสมโภชค่ะ